ลงมา แล้วโอ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์ ไอ้อ้วนเอ้ยสไลเดอร์เอา โอ้ย ก็ลองดีๆก็ได้นะลูกเอ้ยอ่ะนี่ อ่ะ เอาไหน เอาไหนเอาไข่ก่อน เอาอันนี้เอา แสบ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  ก็นั่งนะดูนั่งนะ <laughs> ไอ้ไม้ก็นิดนึง เอ้ยไม้ก็น้อยกว่าไข่อีกอะ ไข่ลูกใหญ่กว่าไม้อีกนะลูกเอ้ย <laughs> เจริญพรนะยามเช้าวันนี้วันศุกร์คุณโยม ขอให้สุขกายสบายใจทุกคนทุกท่าน มาเล่นกับลูกคุณโยมโอ้โห กายกรรมคุณโยม วันนี้ไม่ลงที่ต้นไม้คุณโยมนะลูดเสาเลยนะโอ้โหธรรมดาที่ไหน กลายเป็นลิงรูดเสาคุณโยม <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ย ดูนะโยมนะนั่ง ไม้อันเดียวคุณโยม ไม้เล็กๆแค่นั้นเองเนี่ยเรานั่งเนี่ย เฮ้ยอร่อยไหมครับ ฮะ เมื่อกี้ไข่เป็นเหรอ แล้วแต่ที่จะหยิบแค่อย่างเดียวก็จะได้กินง่ายๆดูมือนะก็ต้องถือไข่จะร่วงแล้วนะ มือก็ถือไข่จะร่วงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไข่กูจะได้กินไหมเนาะ เอาทิ้งตรงนี้แล้วเว้ยตอนนี้ไข่แล้วโยม นะกินไข่เพื่อบำรุงไข่ใช่ไหม กินไข่บำรุงไข่ <laughs> อ้วนเอ้ย เจริญพรบรรดาญาติโยมนะ เอาความน่ารักของท่านประธานจอมาฝากคนเดียวนะก็ กินไข่ หรือทำหน้าทำตา กินไข่กินไข่ขาวเอาไข่ขาวออกเฉยเลยอย่าบอกนะจะกินแต่ไข่แดงนะชอบไข่แดงคนเดียว ทำหน้าด้วย <laughs> โยมว่าจ๋อหล่อไหมโยมนะ โยมว่าหล่อจ๋อหล่อไหมเนี่ย ตอนนี้ถ่ายจากมุมบนคนเดียวอาจจะ <laughs> อร่อยไหมครับ ดูนั่งไข่ห้อยไข่หนูใหญ่กว่าไม้ที่หนูนั่งอีกนะลูกนะ นี่เอาหางพาดนี่ไว้จะได้ไม่ตก ก็เอาหางในการส่งตัวคนเดียว คัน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 ไอ้มือก็ต้องถือไอ้คันก็ต้องเกาโอ้เอาหล่น มันร่วงหมดนะลูกนะ กินดีๆครับกินดีๆครับจ๋อ เยอะปะ เยอะไหม ได้ยินเสียงหมา ได้ยินเสียงหมาหยุดเลยอ้าวกินต่อลูกกินต่อ หมาพบสุขไปจะไปบวกกับเขาโยม พบสุขอยู่นู่นนะ 2-1ไม่มีกลัวพบสุขอ่ะ นี่แซ่บๆเว้ย อ้วนดู อึ๊บ อ้วนเอ้ยนั่งยังไงอยู่วะโคตรแน่นอนเลย นั่งอยู่ด้วยนะ <laughs> ตกสุกก็ จะไปบวกกับหมาข้างวัดอยู่นะ เขาสองสมสุขหนึ่ง <laughs> ใหญ่ไหม จับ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 แล้วเว้ย อ้ำมัม เฮ้ยอ้วนเอ้ย ได้ยินเสียงกินได้เลยนะ จับจับจับ วัดกู อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกทิ้งแล้ว เอานี่อ่ะ โอเคคราวนี้กินต่อไปนะก็คือ <laughs> ถั่วคุณโยมนั่นว่าแล้ว คือน้ำตกโยมน้ำตกมีน้ำตกไหล เย็นใครอยากอาบน้ำโยมมีน้ำตกที่วัดหนองเยียวใต้ <laughs> มีน้ำตก นะใครจะมาอาบน้ำมาได้เลยนะโยม <laughs> น้ำตก <laughs> เอ้ย อ้วนเอ้ย เนี่ยแซ่บๆคุณโยมแซ่บๆแซ่บ อร่อยคุณโยม อร่อย แซ่บ หมดแล้วทำไงวะ ฮะ อาปากเอาหมดแล้วไหมอ๋อ <laughs> อยู่สองคนเนี่ยไม่โดดหนีนะ <laughs> อยู่หลายคนต้องหนีอ่ะเพราะว่า กลัว ว่าจะได้ตุ๊บตับกันไก่อ้วน <laughs> เนี่ยโยมคือถ้าเอากับเอาอ่ะเอาถ้าเอาไปแค่อันเดียวอย่างเงี้ยจะไม่ยิ้มโยมแต่ถ้าได้หยิบไปหลายอันเนี่ยเขาก็จะยิ้มประมาณนี้แหละ อ้วนเอ้ย กินแซ่บๆเจ็บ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  ย่อยไหมอ่ะอีกอันหนึ่ง เอามา เดี๋ยว ไม่เอา ย่า แซ่บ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  เนี่ยหางเขาพาดโยมนะหางเขาพาดเพื่อการทรงตัว เขาจะใช้หางในการทรงตัวนั่ง นั่งทับไข่ตัวเองหรือเปล่าลูกฮะ แซ่บๆนี่ ก็ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะเฮ้ยคัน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  ก็จะไปไลฟ์สดกันนี้ เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะลูกนะแต่เน้นจะมาไลฟ์สด